โอเค one two go 115 16 17 18 19 20 46 47 48 49 50 51 52 โอ้โห
มาแล้วครับใน iPad ของหนูอย่ามาชิงเอง เดี๋ยวหนูจะท้าเพื่อนครับ ให้5 คนเลยไม่ต้องช่วยหนูคนเดียว ไปดูกันเลย
สวัสดีครับดีครับ ช่วยเป็นคู่ต่อสู้ดับฝันให้เด็กชายภพนศหน่อยได้ไหมครับ แต่นี่สิ่งที่เขาต้องการคือ Ipad แพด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  มีคนไหนบ้างที่จะมาช่วยดับฝันพี่ภพครับ ยกมือครับ พี่นนท์หนึ่ง พี่เฟรม พี่บอส พี่นิว พี่แบงค์ครับผม สุดหล่อ สู้ไหมครับ บอสสู้ไหมครับ แน่โอเค ตกลง มา ใครเริ่มก่อน มากลางสนามนะครับ one two go one 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ครับ 12 ครับ 13 ครับ 14 15 16 โอเค รอบที่ 1 16 นะคะ 16 นะคะ มาไปพี่นนท์นะครับ สุดหล่อ พี่นนท์นะครับ พร้อมครับ 1 2 3 17 18 19 20 21 เอ๊ะคนต่อไปคือพี่บอสนะคะ หล่อที่สุดในทีม พร้อม ไป 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31หัวหน้ากลัว 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 เอากำลังจะได้แล้ว 56 83 84 85นิดเดียว 85เหลือกับคนอีก2คนค่ะ ที่จะเป็นผู้ตัดสินชะตาชีวิตภพนศ85 เฟรมสู้ลูก เฟรมสู้ one two three 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 โอ้โหนนสู้ลูก 96 one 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 two three 96 97 98 99 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เฮ้ยดี 12 13 โอ้โห 14 โอ้ย 114 ตอนนี้เราจะให้โอกาสใหม่อีก2คน 114 แล้วนะคะ โอเค one two go 115 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 นี่ 32 33 34 35 36 37อียา38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 โอ้โห 80 152 one two three 53 54 55 56 57 5เอ้ยยะ ตกลงแล้วทั้งหมดรวมกันได้157ขอบคุณเด็กๆครับขอบคุณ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 ครับ 5 6 7 8ครับ6 7 8 9 20 1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 9 40 41 42 43 44 45 46 47 8 9 50 51 52 53 54 55 56 57 58 60 61 62 63 4 5 6 7 8 9 70 71 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 86 7 88 9 90 91 92 93 94 95 96 98 99 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 6 7 8 9 20 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 4 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 8 9 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 1 2 63 64 65 6 7 8 9 70 71 72 73 74 75 76 7 78 79 80 81 82 83 84 85 86 7 8 9 90 91 92 93 94 95 6 97 98 99 200อีก 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 2 4 6 7 2 4 235ครับผม
ชนะแล้ว iPad เป็นของผมแล้ว แม่อย่าลืมนะ ต้องซื้อให้ผมนะ ไปดูกันเลยครับ
เดือดร้อนแล้วทุกคน ต้องซื้อให้มันแน่ เรียนออนไลน์ไง ไปหา iPad กัน เออถุงมือถุงมือเฮ้ย
เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติของเขา